สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมข่าวของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับ ผีเอาด้วยวางเมาท์ของดีราคาเป็นมิตรกว่าจู๊ด โดยสื่อรายงานนะครับจาก The Guardian นะครับได้เปิดเผยว่าทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังพิจารณาเมสัน เมาท์นะครับมิดฟิลด์สตาร์ของทีมสิงห์บลูหรือเชลซีนะครับเป็นหนึ่งในเป้าหมายในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเนื่องจากมีค่าตัวถูกกว่าจู๊ด เบลลิงแฮมนะครับกองกลางดาวรุ่งพุ่งแรงของทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับโดยเมสัน เมาท์เนี่ยเริ่มมีข่าวเรื่องการย้ายทีมหนาหูมากขึ้นนะครับเมื่อสัญญาของเขาเนี่ยกำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับและจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีวี่แววที่จะได้ตอบรับสัญญาใหม่จากเชลซีนะครับโดยทีมดังแห่งลอนดอนเนี่ยไม่อยากจะเสียมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษออกไปแบบไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากจะเสียในซัมเมอร์นี้แล้วเนี่ยและไม่มีการต่อสัญญาเนี่ยพวกเขาก็พร้อมที่จะปล่อยตัวนักเตะย้ายทีมโดยลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต่างให้ความสนใจในตัวนักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีด้วยเช่นกันนะครับขณะเดียวนิวคาสเซิลเนี่ยก็ยังโดดร่วมวงสนใจเขาด้วยเหมือนกันนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ได้ใส่ชื่อเมสัน เมาท์นะครับอยู่ในลิสต์ในเป้าหมายในซัมเมอร์นี้เพิ่มไปด้วยนะครับหลังพิจารณาเป็นทางเลือกที่ประหยัดกว่านะครับถ้าหากไปร่วมชิงล่าลายเซ็นกับเบลลิงแฮมเนี่ยต้องแข่งกับเรอัล มาดริดและลิเวอร์พูลนะครับผมโดยนอกจากนี้เนี่ยทัพปีศาจแดงเนี่ยกำลังก่อร่างสร้างตัวไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับภายใต้การทำทีมของเอริค เทน ฮากนะครับและเขาเนี่ยยังมองหาศูนย์หน้าตัวใหม่นะครับโดยสื่อเนี่ยเชื่อกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยพร้อมทุ่มเงินก้อนโตนะครับเพื่อคว้าตัวนักเตะเกรด เอ อย่างวิกเตอร์โอซิมเพงนะครับของนาโปลีหรือแฮร์รี่เคนของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมสรุปแล้วเราต้องมาดูนะครับหลังจากจบฤดูกาลแล้วเนี่ยอนาคตของเมสัน เมาท์เนี่ยจะมีความชัดเจนมากขึ้นหรือเปล่านะครับผมแต่ล่าสุดเนี่ยทางเมสัน เมาท์ก็ได้ออกมาปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ที่เชลซียื่นให้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับอนาคตเมสัน เมาท์สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม
เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลรอบวันที่ผ่านมานะครับ รบกวนเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจฟุตบอล News ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ